สุดยอดมื้อนี้สิพามาฝากพี่น้อง นี่แซ่บแซ่บ พ่อค้าเราพู้นน่ะ สุดเท่านั้นครับผม นี่ทางมา ราชดำริซอยหนึ่งครับผมว่างๆพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อมาลองซิมเบิงแซ่บอีหลีขายก็บ่แพง ทุกอย่างสิบห้าบาทข้าวเหนียวเราก็ห้าบาทเทิงใจดีให้บักอย่างหลายเลยครับ ผักงามๆนี่ไหมครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ บักพริกเราก็โอ้จัดให้เต็มระบบอีหลี อันนี้ขายดีจนใกล้สิหมดแล้วครับพี่น้องนี่ขี่มาโลดพี่น้องนี่ครับผมอยู่แถวอ่า ก่อนฮอดบิ๊กซีเด้อครับพี่น้องบิ๊กซีประตูน้ำเนี่ยราชดำริซอยหนึ่งปากซอยพ้อเลาโลดทุ่มหนึ่งบ่เกินห้าทุ่มอย่างช้าห้าทุ่มมื้อใดเร็วก็ สามทุ่มก็หมดแล้วครับพี่น้องมาทันก็ทันเด้อบ่ทันนี่หมดหนีจากแท้พี่น้อง นี่แหละครับสุดเด็ดอีหลีแซ่บอีหลีครับพี่น้องเบิ่งแหน่ บู๊ยคักอีหลีครับพี่น้อง ย่างหอมทวนๆนี่แหละครับผมย่างสดๆเลย เบิ่งนะครับโอ้ยสุด นะครับขอบคุณครับพี่น้องบัดทีนี้ เอ้าพี่น้องนี่ผมสิพามากินไส้กรอกแซ่บๆครับนี่ครับสิโม้ให้พี่น้องเบิ่งเอา อืม อืม สุดยอดครับแซ่บแซ่บ ตับแซ่บๆครับผม ไส้กรอก อยู่เมืองกรุงครับพี่น้องแซ่บๆมาเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ